ดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปายทักทาย เอฟ ซี นะคะอันเป็นที่รักคิดถึงทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ เฮ้ยพ่อกับยายบนมื้อนี้อาการ พี่น้องเบิ่งสภาพอากาศเบิ่งสภาพหน้าตาเอ้า แม่เขาคือใหญ่
อยากตื่นแต่มื้อวานแล้ว
ฮะ
ตื่นแต่มื้อวานแล้ว
เขาใหญ่หมดแรงสิได้อุ่นเขาได้นี่สู้กินบ่ได้ได้เป็นได้นี่ ก็ยังหนึ่งเขาบ่สุกนี่
บ้า
กินข้าวพี่น้องมา แดดฮ้อนหลายกับขอกก็เงี้ยกินข้าวกับปลาแดกบองกับลวกผักกับ ปลาแส่มื้อนั่นล่ะปลาแส่แล้วก็ลูกชิ้น ชิ้นเนื้อจัมโบ้ใหญ่ๆแล้วก็นี่ ปลาแส่พี่น้องทอดเอาขี้คร้านดังไฟปิ้ง กินเพราะกินยาบ่มีแห้งวินมื้อเช้านี่ลุกก็บ่ได้ ลุกขึ้น มิ่งบ้านหมุน สิหากสิส้นบัดนี้พี่น้อง ลีลากลีเลียอยู่ กินยาเกวิน ยาพาราสองเม็ดแล้วก็ ยาหอม กินจกไปน้อยนึงอ่ะแล้ว ไข้แน่บัดนี้ นอนสัตว์เหือแตกออก สองไป ยายเจิมกับสเตฟานกับพี่สาวแล้วมา ก็บ่ได้ต้อนรับขับสู่อิหยังกันเลยพี่น้องยี่บนลุกก็บ่ขึ้นอุตส่าห์ พยายามกั้นใจลุกขึ้นนั่งบ่น้ำเขาได้น้อยหนึ่ง เขาก็เลยบ่รบกวนเขาก็เลยเมื่อ เขามาหา พี่สาวอยู่ปะท้ายนี่แหละ เราก็สิมาหับเอาพอเมื่อว่าซั่น พอมายามลูกชายอยู่พุทธไธสงตั้งแต่ แต่ก่อนสงกรานต์ บัดนี้ยายเจิมก็เลยสิมาหับเมื่อชัยภูมิ มันก็เป็นทางผ่านก็เลยแวะมาหายายบน ก็ได้บอือมาฝากได้บ่ฮุ่ง ได้กล้วยมาสองหวี เมื่อยแห้งพี่น้อง บ่แม่นว่าเมื่อยอีหยังนะมันวิน ยายบนเคยเป็นเคยเป็นแบบเนี้ย พยายามแบบบ่ให้เจ้าของ เจ้าของมิ่งเจ้าของล้ม เนี่ยยังสะลึมสะลืออยู่ล่ะ จะพยายามกินข้าวให้มันไม่แห้งขึ้นมาแล้วก็สิได้กินยาจั่งซี้เนาะ ยายเจิมเงาะสิบินวันที่ วันที่ยี่สิบเจ็ด สิบินวันที่ยี่สิบเจ็ดไปปลายเดือนนี้ ยายบนปฏิไปวันที่หก หกเดือนหน้า สิน้ำกลนกันไปอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าไปพ้อกันญี่ปุ่นละ มีเวลาก็ไปหากันอยู่สวีเดนพุ่นละเนาะ คุยประเดี๋ยวกวางกับลวกผักพี่น้อง จ้างดอกกระเจียวเขาอยู่หมดแรงก็จังเสียมาให้ อยากเอียบจังแน่อยู่ นี่ก็ประแดกบองพอดี ปลาก็ได้ กินหยังกับบ่แซ่บแล้วพี่น้องคนบ่มีแห้งเนาะ ก็อดเอาพอกินได้ก็กินไป อืมเขาเนี่ย อากาศร้อนหลายเขาเนี่ยอีกแล้ว คืออาการเนี่ยมันเป็นแต่เมื่อคืนเหรอพี่น้อง เนี่ยบ่นอนบ่หลับแต่เมื่อคืนนี่ นอน เที่ยงคืนตีหนึ่งยังค่อยหลับ จักสิเป็นน้ำอากาศร้อนจักสิเป็นน้ำแนวใด พอเช้ามาว่าสิลุก ลุกขึ้นมามืดมึนตึ๊บเลยวิน ลูบน้ำหนาน้ำตาน้ำมือชา รูปหน้าหนาก็ชา จับน้ำนิ้วมือนิ้วจีน เจ็บเจ็บชาชาบัดนี้ มันเป็นกับบ่ยาก อากาศร้อนน้ำพักผ่อนบ่เพียงพอน้ำแหละ วันพาลูกพาหลานไปส่งของกับขี่ซาเล้งตากแดด กลับมาก็มากินข้าวเฮ็ดน้ำพริกต่อแล้วจนว่าค่ำ อันนี้ก็สิส่วงหยัง กินยาแล้วเหงื่อแตกแล้วไปโลนน้ำเลยสระหัวเลยพี่น้อง แดดกันฮ้อนเอาเปาไปเลี้ยงงัวนำแม่ยายซานมา เลี้ยงงัวนำยังซาน มา เรามาเราก็บ่ได้โทรมาบอกล่วงหน้า ก็ถามอยู่ว่ายาย เจิมสิไปหาอยู่เด้อ ยายบงก็ว่ายายบงก็ถามว่าสิมามื้อใดบอกบอกก่อนเด้อบอกล่วงหน้าเด้อ น้องบ่รู้ว่ามื้อใดพอเด้อ แต่ว่าจังไดก็ต้องไปก่อนนี่เมื่อ ก่อนสิบินกลับสิ ไปหาพ่อก็สิแวะไปหายายจนได้ล่ะ มื้อเช้านี่ ยายบงก็บ่มีแฮงอยู่เนาะเสียงโทรศัพท์ดัง ยายเจิมมาหาเจิมสิไปหาเด้อกำลังออกบ้านมาฮอดบ่หันมานี่แล้วล่ะว่าซั่น แม่มาจังได๋ยายบ่มีแฮงเด้ลุกบ่ทันขึ้นอยู่ รู้ว่าเขาสิมาก็พยายามลุกสิไปเข้าห้องน้ำสิไปอาบน้ำอาบใน มันก็ไปบ่ฮอดพี่น้อง เปิดประตูมาสิล้ม เซไปนั่งอยู่โซฟานอนจ่องอ่องลงหั่น ก็จนว่าเขามา บ่ได้ต้อนรับขับสู่อิหยังกันเลยน้ำก็บ่ได้แต่น้ำแก้วเดียวก็บ่ได้ให้เขากิน แต่เจ้าของก็รู้บ่เกียนเจ้าของก็เอาตัวบ่รอดเศร้าพี่น้องเอ้ย อืมกินได้หลายคำอยู่ ม่วง ม่วงกับผสมหมอกม่วงน้ำตาล ออเดอร์กับเขาหลายหลาย จักยายบนสิได้เฮ็ดได้จักสิเฮ็ดให้ได้ฮอดส่ำใดจั่งซี้นะ น้ำพริกปลาทูนี่ล่ะเขาเจ้าเน้นน้ำพริกปลาทูนี่ละหลายพี่น้อง ผู้ละสี่โลห้าโลผู้ละสามโลอย่างละสามโลอย่างละ สี่โล เมื่อวานเฮ็ดได้เจ้าเดียวนึงเด้ ฟัง เอาโทรศัพท์ไป ชาร์จแบตให้น้องนั่นไป ถ้ามันว่างไป จะน้อยมันมานี่มันกับไม่เบิ่งบ่มีแบตเด้
เอ้ย อยู่นี่ไง
เอาไป
ก็เหรอนะตรงนี้
ถอดออกมาแล้วเตะ ถอดแนวชาร์จแบตออกมาเตะ
พี่เมย์ถอดมา พี่เมย์
ฮอนไลน์ก็บ่เป็นตะยูพี่น้องสี่สิบ เท่าใดจะโอนสามมื้อนี่สี่สิบสองเถอะ เอาละพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ